นายปริญญา บุรีรักษ์ ชื่อเล่นใหญ่หรือเรียกทั่วไปว่าลุงใหญ่ อายุ 58 ปี จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น ที่ตั้งแปลง ณ บ้านตะโละ หมู่ที่ 8 ตำบลปาดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา พื้นที่ทำการเกษตรปลูกแบบผสมผสานจำนวน 43 ไร่ แบ่งเป็นปลูกไม้ผลจำนวน 25 ไร่ ปลูกไม้เศรษฐกิจจำนวน 9 ไร่ ปลูกพืชผักและพืชสมุนไพรจำนวน 8 ไร่ และกิจกรรมด้านประมงปศุสัตว์จำนวน 1 ไร่ รายได้ 350,000 บาทต่อปี
ความมั่นคงทางอาหารที่สวนลุงใหญ่นะครับ มีพร้อมหมดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างไม่ต้องไปซื้อลดรายจ่ายทุกๆอย่างครับ ลุงใหญ่มีเป็ดมีไก่ มีห่าน มีปลาทุกชนิดครับ มีพืชผักทุกอย่างครับ อยากจะมาพิสูจน์กันได้ที่สวนลุงใหญ่ครับ
นายปริญญา บุรีรักษ์ หรือลุงใหญ่ มีประสบการณ์ด้านการเกษตรมามากกว่า 23 ปี จากเดิมปลูกยางพาราและไม้ผล แต่ก็ประสบปัญหาไม่มีแรงงานกรีดยาง จึงมีความคิดในการเปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว มาเป็นการปลูกพืชแบบผสมผสาน โดยเริ่มทดลองในพื้นที่ 10 ไร่ และขยายมาเป็น 43 ไร่ในปัจจุบัน โดยอาศัยแรงงานจากครอบครัวเป็นหลัก กิจกรรมในแปลงมีการเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงห่าน ปลูกกล้วย ปลูกตะไคร้หยวก และพืชอื่น ๆ มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน จนสามารถถ่ายทอดความรู้ด้านบัญชีให้กับผู้อื่นและผู้สนใจทั่วไป ซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และแปลงต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ของอำเภอสะเดา มีกลุ่มเกษตรกรและประชาชนทั่วไปเข้ามาศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ เช่น การใช้นวัตกรรม การใส่ปุ๋ยทางท่อน้ำ การผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน GAP การตลาดนำการผลิต ซึ่งที่นี่สามารถกำหนดราคาของผลผลิตได้เอง รวมทั้งการจำหน่ายผ่านช่องทางต่างๆ เช่น LINE Facebook เป็นต้น การจำหน่ายผลผลิตไม่มีปัญหาเรื่องของราคาและการตลาด เพราะมีการวางแผนการผลิตให้ออกนอกฤดูกาลหรือช่วงต้นฤดูกาล มีการควบคุมคุณภาพของผลผลิต ส่งผลให้ได้ราคาที่ค่อนข้างสูง และบางชนิดพืช เช่นตะไคร้หยวก ซึ่งมีพื้นที่ปลูกมากกว่า 18 ไร่ สามารถจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี และยังส่งจำหน่ายณประเทศมาเลเซีย มีการแบ่งปันพันธุ์ตะไคร้หยวกให้กับพี่น้องเกษตรกรในบริเวณใกล้เคียงและผู้ที่สนใจทั่วไป พร้อมทั้งยังมีการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรและผู้สนใจทั่วไปได้นำไปสู่การปฏิบัติได้จริง ลุงใหญ่ได้รับการยอมรับจากคนในพื้นที่และนอกพื้นที่ เป็นวิทยากรด้านเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้นำ เป็นต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ และเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปีงบประมาณ 2565 สาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดสงขลา
ความพอเพียงของผมคือ ครอบครัวอยู่ได้ผมอยู่ได้สังคมไม่เดือดร้อนเหล้าอบายมุขทุกอย่างผมเลิกหมดครับ